ศบรูไนเป็นที่รู้จักและมีอำนาจมากในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ ถึงคริสตศตวรรษที่ สิบหก โดยมีอาณาเขตครอบครองส่วนใหญ่ ของเกาะ บอร์เนียว และส่วนหนึ่งของหมู่เกาะซูลู มีชื่อเสียงทางการค้า สินค้าส่งออกที่สำคัญในสมัยนั้นได้แก่การบูร พริกไทย และทองคำ หลังจากนั้นบรูไน เสียดินแดนและเสื่อมอำนาจลงเนื่องจากสเปนและฮอลันดา ได้แผ่อำนาจเข้ามา จนถึงสมัยคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด